สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาคลองโคนเหมือนเดิมครับ ตกกระพงวังนะครับทริปของนนัทครับอนุชา ก็วังนี้ประมาณ 40 ไร่นะบรรยากาศนี่ครับ
นัดวันนี้สวัสดีครับ
นี่นะครับผู้จัด
ริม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  สวัสดีครับ
นี่นะครับผู้จัด วังมันไม่ค่อยลุยเท่าไหร่ มันไม่ได้เหมือนไม่ได้ใช้แรงอ่ะ อ๋อนี่ครับ ปลาวังบุฟเฟ่นะครับนี่ครับ บรรยากาศ นะครับ เป็นไงนวัดกี่ตัว
10เอ้ย9ตัวครับ9ตัวครับ
จริงป่ะ
จริงครับ
สุดยอด แน่นอนใหม่กี่ตัวครับ โอ้โห นายอาร์ตกี่ตัวแล้วครับ
5ตัวครับ
สุดยอดครับ โอ้โห
ไปแล้วครับ
กี่ตัวละ กี่ตัว
แต่ที่จริงตอนนี้ก็ตกได้นะพี่แต่เมื่อกี้ผมไม่ตกเลยผม
เสียว
เสียว
ไม่มี
ผมเคยเห็นมันเข้าเบ้าไง
โอ้โหเนี่ย
จริง
พี่บอลไปคอแม่งตัวใหญ่เลย
ใช่ ใช่
ฝั่งนู้นออกแล้วสงสัยต้องออกล่าแล้วครับน้าช้างเป็นไงบ้างครับน้าช้าง
6-7 ตัว
โอ้โหแน่นอนอ่ะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นไงบ้างครับกี่ตัวแล้วครับโหเพียบเลยนะ
แขวงกินเนี่ย พอกินมันก็ไม่กินเนี่ย เดี๋ยวนี้ถูกปากมัน
ทีนี้ก็เก็บแล้วทีนี้ไม่รู้มันจะไปทางไหนแล้ว
ไม่โดนหรอกครับมันอยู่แต่ตรงนี้ ไม่ใช่ปลาปล่อยนะครับ
เขาเลี้ยงด้วยเนาะ
ปลาให้เหยื่อสด
ครับปลาเขาให้เหยื่อด้วยไง มันก็เลยเป็นปัญหา แล้วมาเจอน้ำเข้าอีก ไม่ไปไหนเลย
นอนรอเลย
ไม่กล้าตีขวาเลยเท่าไหร่เนี่ย ว้าย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวนะพี่ปลาเอ้ยมาขวา
ไซดีไซดี
ตัวตี
ไซดีไซดี โอ้เนี่ยไซดีมันต้องไซนี้
เหยื่อมันสีดำอ่ะ สีเขียวไม่เอาเลย เขียวดีดด้วย
โอ้โหไซต้องไซนี้
นายกให้หน่อย
เสียวดีด
ไม่สู้ก็ถอยไป
พี่หัดคอมาสิ จะหลุดปะวันเนี้ย แม่งชอบหลุด สัตว์กัดซ้ำแล้วไม่ติดไม่รู้แม่งกัดยังไง โอ้โห ไซส์ 4-5 โลนะครับเนี่ย ที่ช้อนมีไหม เดี๋ยวผมไม่มีที่ช้อนนะ ขึ้นทางนู้นไม่ได้ครับ
มันลอดใต้น้ำไป
เดี๋ยว ช้อนได้ นะนั่นเดี๋ยวไป
อย่าดึง
เดี๋ยวยกเอาครับ เดี๋ยวโอ้ โหสายพันธุ์ตรงนู้น
สายมันพัน
โอ้โห โอ้ยต้องรอปลารอดมาครับ ปลารอดมาได้แล้ว โอเค ไปทางนู้นดีกว่านะเปา ไปช่องนู้นดีกว่า อีกหน่อยนึงจ้ะ นี่ดีกว่า เดี๋ยวนะ ว้าย
คุณมาก
ครับผม
ได้ตัวแรกเลย
โอเค กัดอะไรครับ
เบน
ชลาทิศ
เบ็ดเล็กด้วย
ค่อยๆ ไซส์ดีไซส์ดีใหม่ค่อยๆเล่น เยื่อแถวนี้ขึ้นง่าย อุ้ยน้ำมาตักให้แล้วสุดยอดอ่ะ โอ้ โอ้ สุดยอดอ่ะ
นี่ครับกับเหยื่อละเบนครับสวย
มหาปีกวิเวกนะครับ เดินดู ตบเด็กครับ ครับ มีแต่ตัวเล็ก
ที่เห็นพี่เขามา คอย แคทอยู่แถวนี้มัวกินปลายางกินไอ้นั่น
แต่เขาเอาตัวใหญ่ไปหมดแล้วมั้ง
ไม่โตนะเท่านี้หรอครับ
<laughs>
สี่ตัวแล้วออยก็ตะครุบปลา
นี่สนุกมากนะ
ออยไม่มีไอ้นี่ไงไม่มีทั้งคลิปไม่มีทั้งตะข่ายจับคนเดียวจะจับปลาปลาขาด
โอ้นะ อืม
พอติดหลุดอีกโอ้ จนต้องมาเรียกพี่ตีเข้าไป
ต้องหาแว่น safe ด้วยนะ
ค่ะ
safe ตรงตาด้วยเพราะนะตก
กลัวใช่ไหม
ใช่ครับอันตรายต้อง safe ด้วยครับ
คนเขาดึงขึ้นมาปุ้ง
ใช่ครับเพราะว่า เขาเรียกอะไร
เราไม่รู้เนาะ
ไม่เหมือนผู้ชายอ่ะผู้ชายเขาจะแบบความทนอะไรมันจะมากกว่า
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงก็ต้อง safe หน่อย เดี๋ยวเข้าตามันแล้วโอ้โห อันตรายครับ
จนต้องมาเรียกพี่ตีตามไปเมื่อเช้า พี่ตีเลยไปเอาอะ
อ๋อ
พี่ออยไปไหนแล้ว พี่ออยหายอีกแล้ว
อันนั้นออดไปไหนเนี่ย โอ้โหยืนกัน เป็นไงครับ โดนปะ ผมไปล้วงตรงนู้นข้างในมาได้3 ตัว ฮะ รอตรงนั้นแหละ เนี่ยตรงนี้ก็ลงได้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลง ฮะ เขาเก็บไปหมดแล้ว ได้มา3ตัว จะมีปลาไหมน่าตรงนี้ อ๋อตรงข้างหน้านะออดเหรอ
หน้านั้นหล่นนั่นแหละตีตรงออกไปที่เขา
เหรอแล้วเขาจะตีมาไหมเนี่ย
ฮะ ออกฝ่ายอีกไปออกซ้ายอีก
อ้าวเหรอ
ไปแล้ว น้ำมันลึกตรงเนี้ย
จะหลุดแล้ว
ตัวน้อย ไม่ครับปล่อยครับ ตัวแค่นี้เอง เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาหลุดตรงนี้
ช้อนไหม
โอ้ย
โอ้ยตัวน้อย
ไม่ช้อนนะช้างแต่สายเล็ก
โอ้โห ไม่เป็นไรนั่นไง โอ้ยเดี๋ยว เก็บกันขอเก็บนะ ขอเก็บนะ
เก็บภาพ
ต้องถือ ยกโชว์นะครับโชว์พลังนะ โอ้โหแน่ โอเคขอบคุณครับโชว์หน่อยครับมาช้างโอ้โห สุดยอดครับนี่ครับหลอยชิดครับหลอยชิด
วันนี้มาเป็นมือปืนครับ
นี่ไม่ปืนรับจ้างครับ โอ้โห โอ้โห3 คนนี่50 กว่าตัวนะ อุ้ย สามโมให้ นี่นะครับ
นายทุนยิ้ม
โอ้โหนายทุนยิ้มนะครับ
ไปหามเดี๋ยวผมคิว
โอเค
มา เข้าเลย
แน่นอน โอ้โห ทีมงานหลอยชิดหลอยชิด เรียบร้อยโอเคครับ ถึงขั้นหามปลากลับนะครับหลอยชิด โอ้โห โอ้โห แน่นอนอ่ะ โอ้โหปลายางอะไรครับนะ
มันเชื่อ
โอ้โห โอ้โหกินใกล้ๆแล้วตีไปทำไมไกลๆล่ะ โอ้โห
ใส่ดีด้วย
โอ้โหใส่โอ้โหเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
โอ้โห
แล้วแล้วเว้ย
โอ้ยกัดสีเขียวจริงๆด้วย
แล้ว
กัดเกะเหรอ เกะ105โอ้โหเอ๊ะเหมือนเกะพี่นัทเลย
เนี่ยหลุดแล้วมั้งหลุดพอดี
ดังป้องเลย
ดังป้องเลย
ไปแล้วหมดเวลาแล้วบ๊ายบายเร็ว
เร็ว ฝีมือหนู
โอ้โห ครับเพื่อนๆวันนี้ หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูปลานะว่าได้ เยอะประมาณไหนได้น้ำเช้าสายๆก็ ไม่ค่อยโดนแล้วครับนี่ครับ
ไหน
นี่นะครับ เอาล่ะ นี่ โอ้ใช้ได้นะ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆไว้เจอทริปกระพงวังใหม่ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ปลารวม คลิปนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะไซส์ สวยๆ